โย่ผม Gin นะครับผมนะฮะ ครั้งนี้เนี่ยเรามาเริ่มกับโปรเจกต์ใหม่ของช่องกันเลยดีกว่านะฮะ กับเกม Lego Star Wars The Skywalker Saga นะฮะ ก็ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็เป็นเวอร์ชั่นของ Nintendo Switch นะครับผมนะฮะ <laughs> อ่า ภาพอาจจะไม่สวยเท่า พี ซี หรือ พี เอส โฟร์ ก็ขออภัยฮะ เออ มันไม่ได้ครับผม ผมมี Switch ก็ต้องเล่นบน Switch ใช่ไหมนะฮะ ก็มาฮะ ก็ที่จริงผมสั่งเกมนี้ไปนู่นนะตั้งแต่ก่อนเกมออกนะ แต่เพิ่งเพิ่งจะได้แผ่นนะครับผม เพิ่งจะได้แผ่นเมื่อวันที่ ยี่สิบ กว่านี่เองนะครับ อ่า มาฮะ เราก็มาลองเล่นกันเลยดีกว่า มา ก็ อ่า ผมที่ผมสั่งเป็นโซน ยู เอส นะครับผม โห โซน โซนแผ่นโซน ยู เอส คือแบบรอนานมากนะฮะ โอเค มา New Game กันดีกว่า มาอยากเล่นละนะครับ ไป ก็ โอเค โอเคครับผมนะฮะ เมื่อเข้ามาสู่ New Game แล้วจะเป็นแบบนี้นะฮะ ที่จริงเนี่ยผมเข้าไปลองเดินเล่นนิดนึงแล้วนะฮะ นิดนึง เล่นแบบนิดเดียวนะครับผม นิดเดียวเดินไปลองเดินเล่นดูเฉยนะว่ามันกระตุกไหมนะฮะ เออ โอเคนะ เราจะมาเริ่มเล่น chapter ไหนดีนะครับ อ่า เอาเป็นว่าเราเริ่มเล่นตั้งแต่ภาคแรกเลยกันนะ ของ Star Wars นะครับผม ไปเลยฮะ Star Wars The Phantom The Phantom Menace Menace อะไรสักอย่างนะครับผม ไปเราเริ่มกันเลยดีกว่ามา ไปกันเลย อ่ะ you start ไปเลย เออ ไปเลยครับผม ไปฮะ กับ Star Wars ฮะ Episode หนึ่ง นั่นเองนะครับ เออ โอ้โห เหมือนในหนังเป๊ะฮะ เออ ตื้อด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 ื้อ ไม่มีเพลงนะ เพราะผมเอาเพลงออกนั่นเองนะ เพราะว่าเพลงลิขสิทธิ์ของ Star Wars มันแรงนะครับผม ผมก็เลยเอาเพลงประกอบออกนะฮะ แต่ว่ายังเสียยังเหลือเพลงเอฟเฟกต์ของตัวเกมอยู่นะ ก็เนื้อเรื่องของ Star Wars Episode หนึ่ง นะ The Phantom Menace เลยสักอย่างเลยนะฮะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการขัดแย้งกันนะ ระหว่างสองดาวนะผมระหว่างดาวนามูกับอีกดาวหนึ่งจำชื่อไม่ได้นะฮะ เออ นะ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งทางสาธารสาธารณรัฐเนี่ยนะ ได้ส่งเจไดหนุ่มมาหนึ่งคนนะ ก็ไม่หนุ่มนะ แก่แล้ว เออ ให้มาเพื่อที่จะเป็นทูตนะครับผมว่าพวกมึงอย่าตีกันนะประมาณนั้นนะครับ ก็เอ่อจะมีเจไดมาคนนึงนะ ก็ศิษย์ศิษย์ของเขาแล้วก็พาดาวันมาคนหนึ่งนะ ก็คือไคกอนจินกับโอบิวันนะฮะ มาเพื่อที่จะมาเป็นแบบ เอ่อ เป็นทูตนะฮะ เพื่อที่จะเจรจาระหว่างสองดาวนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะ เอ่อ ในเรื่องของ Star Wars ภาคหนึ่งนะครับ อ่า ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยขออภัยนะฮะ เออ โอเคนะครับผมนะ โอ้ยยานนะฮะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้พวกเหี้ยนี่มันพวกดอยนี่หว่าเหี้ย
The ambassadors for the Supreme Chancellor request permission to board.
อ่า บอกตรงนะ ฉันค่อนข้างที่จะมีปัญหา อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว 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 เฮ้ย ปิดจอก่อนเฮ้ย เออ แม่งเอ้ย แม่ง โอ้โห ไอ้เหี้ยเดสตาร์เมื่อกี้นี่ เออ ไม่ใช่ ไม่น่าใช่นะครับ
I have a bad feeling about this.
ฉันรู้สึกลางไม่ดีเลยนะเนี่ย โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้ย มาถึงให้เราขับยานเลยเหรอ เอาจริงปะสู อ่า โอเคครับผมนะ กด L ฮะ เพื่อที่จะ เอ่อ ขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวา เอ บี เออ ไม่ใช่สุกันท่าชิบหาย กด B ฮะ เพื่อที่จะเพิ่มความเร็วนะครับ โอ้โห ซ้ายขวา โอ้ ลงขึ้น โอ้ย ง่าย easy ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตูพุ่งไปได้เลยเหรอ เฮ้ย ไปได้เลยเหรอ ชนไหมเนี่ย ไปเลย อ๋อ แบบนี้นี่เองนะครับ อ่า นี่คือเราน่าจะอยู่บนชั้นบรรยากาศดาวนามูนะครับผม มา มายานนี้นี่นะครับผม อ่า โอเค ไม่เป็นไรฮะ อ่า เราเป็นเจไดเว้ย เออ นี่ เรามาแล้วครับผม เออ นามูสเปรสครับผม ชั้นบรรยากาศดาวนามูฮะ อ่า ใช่ปะ ผมไม่รู้ผมมั่วนะครับ <laughs> เออ คนมั่ว สองพันสิบเจ็ด ไม่มีใครเทียบพี่อะไรน้อง อ่า โอเคครับผม อ๋อ จะมีจุดสงสัยนะ ให้เราเดินไปนั่นเองนะครับ โอ้ มาถึงเราได้เล่นเป็นไคกอนจินนะครับผม เออ กระโดดหนึ่งทีเพื่อความเท่ฮะ เฮ้ย ดาบเจดอืมอ๋อ
Welcome, Ambassadors.
กด A เพื่อใช้ฟรอสนะครับผม
I am T C fourteen, at your service.
อ๋อ กด A ทีหนึ่งเพื่อเอา lightsaber ออกมานะครับผม lightsaber yeah อ๋อ กด อ่า กด R นะครับผม เพื่อเปลี่ยนตัวละครนะครับ โอ้ย กดอะไรวะ กด อ่า อาร์ แซด นะฮะ L Z R R L อะไรสักอย่างเนี่ย เออ ปุ่ม ปุ่ม L อ่ะ เอ้ย ปุ่ม ปุ่ม L อ่ะ <laughs> เออ แอล สอง อ่ะ เออ นะครับผม อาร์ สอง เลย เออ นะครับผม นะ เพื่อที่จะปล่อยดาวนะ ปล่อยดาบ อ่า ประมาณนี้ โอเค มา คุยครับ
We are greatly honored by your visit, Ambassadors.
อ่า ฉันได้รับการตอบรับจากคุณแล้ว
This way, please.
เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปห้อง เออ อะไรวะ ห้อง ห้องรองรับแล้วกันนะ ประมาณนั้น อ่า ถามว่ารู้ได้ไง มั่วฮะ <laughs> กูดู Star Wars มา กูรู้ เออ โอ้ย เฮ้ย ภาพสวยนะ นี่ขนาด Nintendo Switch นะเว้ย เออ โอเค เจฟฟอร์ด เออ เก็บก่อน เออ ของดีทั้งนั้น เก็บเงินเงินทั้งนั้นแหละ เออของดีชิบ
I still have a bad feeling about this, you know.
หาย เออ
Don't center on your anxieties, Obi-Wan.
เอ
Keep your concentration here and now,
อ ใจเย็นก่อน โอ บิวันเรามาที่นี่เพื่อเจรจานะ
where it belongs.
เออ
But Master Yoda said I should be mindful of the future.
เออ
But not at the expense of the moment.
เฮ้ย อุ๊ย
Be mindful of the living force, young Padawan.
เดี๋ยว เอ อ เจฟฟรอส
Yes, Master.
เจฟฟรอส เจฟฟรอส เขาเรียกว่าเจฟฟรอสนะครับ ผมมีฟ อส
This way, Ambassadors.
เออ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มึงคิดจะยิงดาวเหรอ เฮ้ย ไม่ได้ครับ ของที่ต้องทำลายทิ้งครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ของ ของที่ต้องทำลายทิ้ง ไม่ได้ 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 เก็บก่อน เก็บ โอเค เก็บ มันวิ่งกับตัวอะไรวะ เออ วิ่งไม่ได้เหรอ โอเค ฮึบ ฮึบ อ๋อ นี่ปิดตัวเหมือนกันนะครับ อ๋อ กด อะไรวะ กด แอล แซด นะฮะ ในการปัดนะครับ ปัดนู่นนี่นั่นนะฮะ ฮึบ ฟัน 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 ไม่มีอะไรฟันหมดนะครับผม ฟัน เออ แล้วก็ฟันแล้วทิ้ง เออ ทิ้งแบบไม่มีเยื่อใย เดี๋ยวนะ เออ ตายครับผม ฮะ รู้สึกเหมือนแดงๆนี่ถ้าเกิดเราใช้ฟอนต์มันจะระเบิดนะเนี่ย เก็บก่อน อ่าฮะ <laughs> เดี๋ยว
Make yourselves comfortable.
ตูนี่จะถือ lightsaber เดินเข้ามานะฮะ
My master will be with you shortly.
How do you think this trade viceroy will deal with the Chancellor's demands?
อ่า เดี๋ยวฉันจะไปเรียกนายฉันนะ คุณช่วยนั่งรอประมาณนี้ก่อนนะครับ
These Federation types are cowards.
อ๋อ เขาจะสอนเราใช้ฟอร์สนะครับผม
The negotiations will be short.
When they finally begin, you mean?
ในการควบคุมสิ่งของ นะครับ
Is it in their nature to make us wait this long?
ก็เจไดเนี่ยก็จะมีพลังพิเศษนะ คือฟรอสนั่นเองนะครับ
No, I sense an unusual amount of fear for something as trivial as this trade dispute.
อ่าประมาณนั้น อ๋อ โอเคนะครับ อ๋อเขาให้เราจัดโต๊ะเว้ย โอเคครับ โอเค good I'm good ไม่ใช่ละ คนละอย่างกันละ เก็บก่อนเนี่ย เงินทั้งนั้นเนี่ย <laughs> เออ เกมนี้ก็เกมเลโก้เว้ย มันเหมือนกับเกมโซนิกอะ ถ้าเกิดเรามีเหรียญหรือมีเลโก้อยู่อะ เราก็จะไม่ตายนะครับผม เราจะฟื้นใหม่ได้เรื่อยๆนะฮะ อ่า นี่แหละข้อดีของเลโก้ไอ้หนุ่ม เฮ้ย เฮ้ย นี่มันเพลงบนดาวแพทูอินนี่หว่า เออ ตึ๊ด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 
That didn't sound trivial.
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เออ
Dioxys,
อ้าว เฮ้ย นี่มันแก๊สพิษนี่ หว่า
we need to get out of here.
เรารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า อ้าว ชิบหายแล้ว มัน มันมา กด Y เหรอครับ กด Y โอ้ แล้วก็กด B ฮะ อืม แล้วก็กด Y หรือ A ฮะ A force แล้วก็กด Y ทีหนึ่ง ฮึบ อ๋อ โอเค ฮึบ อืม ขึ้นมา อ๋อ มี มี มีเป็นคอมโบ มีคอมโบ มี เขาเรียกว่ามีเป็นคอมโบ อ่า เก็บก่อน หัวใจ เฮ้ย เกมนี้มีหัวใจด้วยเหรอ เพิ่งเห็นนะเนี่ย เออ เขาให้เราไปตรงนู้นนะครับผม ไม่ได้ฮะ เลโก้เราต้องแว้นฮะ อะไรครับ ปาระเบิดไปแล้ว ฮึบ อืม ฟอสไปเลย ผมมีฟอส เออ ไปครับผม โอ้ย โอ้ย ขอโทษ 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 โอ้ไปวงกูผิดอะไรชิบหาย เอ้ย เออ เออ ไปฮะ เรามาเล่น โอบิวัน นะครับผม เออ ปา ปาไป ฮึบ ปัด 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 ฮึบ ฮึบ ขึ้น ฟันขึ้นลง ฮึบ ฮึบ ไป ฮึบ อืม เรียบร้อยครับผม easy แปลว่า easy ปา ปาไปก่อน เออ ฮึบ ฮึบ อืม โอ้โห กระโดด กระโดด อื้อหือ อืม กระโดดซ้ำได้ด้วยชิบหาย กระโดดใช้ฟอสได้ไหม โอ้โห เท่เท่ ไปฮะ เล่น เอ่อ ไคกอนจินบ้างฮะ อ่า ไปครับผม เฮ้ย เหี้ยที่มัน เหี้ย นั่นมันหุ่น หุ่น หุ่นพิฆาตนี่หว่า เหี้ย หุ่นพิฆาตแม่งมีโล่ชิบหาย แม่งโอโล่อะเดี๋ยวนะ จะเอาไงกับมันยังไงวะเนี่ย เอิ่ม ใช้ฟอสได้ไหม เอ้ย ใช้ฟอสได้เว้ย ฮึบ อืม ฮึบ อืม เจไดได้ มาได้อะไรล่ะ อุ้ย อุ้ย กด X มันกด X ได้เว้ย เมื่อกี้นี้ โอ้ย ฮึบ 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 เออ เรียบร้อยครับผม อย่ามาห้าวกับเจได อ่า โอเค ฮึบ อ่า โอเค อ๋อ เขาให้เราไปตามจุดด้วย โอเค <laughs> โอเค เราไปตามจุดก็ได้ นี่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  อ๋อ มันจะมีบอกอยู่เว้ย กด A อ่ะ อ๋อ อ๋อ โอเคฮะ เหมือนประมาณแบบ แจม คือแบบใช้ ใช้ lightsaber อ่ะ เอ่อ ทำ ทำลายประตูบนนั้นนะฮะ ประมาณนั้น อ๋อ ต้องให้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ถึงจะไปได้ อ๋อ เราต้องหนีใช่ไหม เฮ้ย ไม่อยากหนีอ่ะ อยากสู้อ่ะ เออ หนี หนีก็หนี
Over there. It's an invasion army.
เออ เราต้องรีบหนีแล้ว
We have to get down to the...
โอ้ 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 ร้อน ร้อน เชี่ยแตก กูแตก เออ เออ เก็บก่อนนี่เงินทั้งนั้น เริ่ม story mode ไหม เริ่มครับผม ไปเลยครับ อ่า รู้สึกเหมือนตอนนี้คือเราจะลอบเข้ายานศัตรูมานะ เพื่อที่จะลงบันดาวแพทูอินนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ไอ้เหี้ยแพทูอินเลยล่ะ ดาวมูไอ้เหี้ย เอา ชิ ชิบหาย เออ อันนี้มัน อ๋อ ชนเผ่าพื้นเมืองฮะ เป็นชนเผ่าพื้นเมืองของดาวนามูนะครับ ไปไกล เฮ้ย เฮ้ย หัวโขกเป็นเพลง Star Wars เอาซ้ำ หมดเลย ฉันชื่อว่าจาจาบลิงนะ เออ ฉันเป็นชนเผ่าเมืองของ
Let's get out of here before more droids show up.
ดาวดวงนี้ เอ้ย นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ๋อรู้สึกเหมือนเราต้องให้
Jar Jar, we need to find somewhere safe and warn the Naboo of this invasion.
จาจาบิงเนี่ย นะครับผมพาเรา ไปหา เอ่อ หัวหน้าของเผ่า
But the most
เผ่าพื้นเมือง ของดาวนามูนะครับ เพื่อที่จะส่งข่าวไปนะฮะ อ่า
Can you take us there?
ส่งข่าวไปว่าจะมีการ มีการบุกรุกของพวกนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วเรามีหน้าที่ที่เราต้องไปหาเจ้าหญิงนะฮะ แห่งดาวนามูเพื่อไปที่ เพื่อที่จะไปช่วยเตือนเขานะฮะ ว่าเฮ้ย จะมีการ จะมีสงครามเร็วๆนี้เนี่ยประมาณนั้นนะครับ อ่า แต่คงไม่น่าทันนะ มันน่าจะโดนจับไปแล้วมั้งตอนเนี้ย อ่า โอเค ผมอาจจะเล่าผิดก็ขออภัยนะครับผมนะ เอาว่าผมเล่าแบบง่ายๆแล้วกันนะ อ่า เพราะผมมองตรงว่าผมดู Star Wars ก็จริงแต่บางทีผมบางทีผมก็ลืม
Oh, don't worry.
นะครับ
This hasn't been our day for warm welcomes.
อ่า ไปครับ อ้อ ตามจาจาบิงไปฮะ อ้าว กูก็ตามแล้วจะเอาอะไรอีกอะ อ่า follow จาจาบิงก็ follow แล้วอ่ะ ไปดิเฮ้ย เฮ้ย เอา โอเคฮะ เราไปข้างล่างเว้ย เฮ้ย ไม่เหมือนในหนังอ่ะ ถ้าเป็นในหนังเว้ย มันจะมีอะไรสักอย่างคุมปากอ่ะ เออ โหเอ้ย เลโก้ โอเค จะมาบ่นเลย เอ้า
Oh.
อืม ปลาติดหัวนั่นน่ะรู้ไหม โอเค นะครับ อ่า ไปเว้ย เออ เรามุ่งหน้าไปเว้ย เราไม่มี เรามุ่งหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยแรงกายแรงใจทั้งหมดที่มี เออ หมุนเล่นนะ ไป หมุนเล่นเลย เปิ้ลดีกว่านะ เฮ้ย โอ้
Hey, you, sir. Stop it there.
นี่มันใต้ ใต้พื้นน้ำเว้ย เป็นผืน เป็นผืนแบบ
Not again, Jar Jar. You sir going to the bosses.
เป็นแบบ ผืนน้ำใต้
You sir in big doo-doo this time.
น้ำ โอ้โหโคตรสวยอ่ะ โอ้ย สุดยอดไปเลย
Is there something you want to tell us, Jar Jar?
อ่า จ้าจ้า ฟัน เออ ฟันก่อนค่อยฟันนะ ฮึบ
That seems like something it would have been helpful to remember.
อ่า โอเคนะครับ
As I said, brainless.
Who locked the big
อ่า อ๋อ เราไปไม่ได้เว้ย อ๋อ ต้องมีบล็อก อันนี้ถึงจะไปได้ โอเค ไม่เป็นไรครับ โอเค เราตามจาจาไปครับผม อะไร <laughs> อะไรจา จาบิง
Do you mind telling us why our friend here was banished?
เอ อ ฮึบ
Jar Jar, clumsy oaf. He crashed the buses,
อ่าก็จาจาเนี่ยครับผมเหมือนเขาไปทำเรื่องไว้นะ
us the bongo.
จนโดนขับไล่ออกจากเผ่านะ ประมาณนั้นนะครับ
Yes, Jar Jar accidentally taking his hands off the wheel to catch tasty
เออ ไอ้พวกนี้ก็เลยไม่ค่อย ที่จะ ต้อนรับจาจาบิงสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้น ฮึบ ฮึบ ไปครับ เราต้องขอความช่วยเหลือจากชน ชนเผ่าพื้นเมืองนะฮะ อ่า ประมาณนั้น ดู ดูเขาว่าเขาจะช่วยหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งอะนะ โอเค ฮึบ เอิ่ม อ๋อ โอเค นี่ อ๋อ โอเค ให้เราวางให้มันตรงนะครับ โอเค สีแดงเหรอ สี สีแดง สีแดงไปไหนอะ เอาตัวตรงไว้ไหนอะ เอาตรงนี้เหรอ ไม่รู้ผมมั่วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเลยใช่ไหม ปากด ฮะ easy แปลว่า easy โอเค อืม <laughs> เดี๋ยว พี่ถูพื้น แม่งเอ้ย ทำไมก็ต้องมาถูพื้นที่นี่ สวัสดีครับ
Misa keeps finding half-eaten
เอ้ยเป็นผู้หญิงเหรอ เออ โอเค เอาสวัสดี โอบิวัน ศิษย์ของข้า เจ้าเก่งขึ้นเยอะ แต่ข้ากระโดดขึ้นข้างบนไม่ได้ โอเค โอเค ข้ามาละ เฮ้ย พี่ฟันสวยเลยพี่ ใช้คอเกตได้ป่ะเนี่ย ไม่น่าใช่ฮะ ไปฮะ บ่นอะไรไม่รู้
A droid army is about to attack the Naboo.
เออ มีคนที่จะมาโจมตีดาวนามูนะ ประมาณนั้นนะครับ
We must warn them.
อ่า ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย น้ำลายเต็ม
The speediest way to the Naboo is going through
พวกเราไม่ชอบพวกชนเผ่า
the planet
มนุษย์สักเท่าไหร่อะเนาะ
Core.
เออ ประมาณนั้นนะครับ
What is to become of Jar Jar Binks here?
ก็
Be gone with him!
ไอ้พวกชนเผ่าเนี่ยนะครับผมมันไม่ค่อยชอบพวกไอ้พวกที่แบบไอ้พวกที่อยู่บนพื้นอ่ะเออเพราะว่ามันคิดว่าไอ้พวกที่อยู่บนพื้นแม่งหยิ่งผยองประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเขาเขาเขาไม่ช่วยเรานะเออแต่ว่าเขาจะให้ยานเรามานะครับให้เราไปเองนะครับประมาณนั้น เออแต่ไม่เป็นไรครับเออเราไปเองก็ได้ครับเออขอแค่มียานให้เราเราก็ไปเองได้นะครับประมาณนั้น อ่า โอเคครับตอนนี้คือเป้าหมายคือเราต้องไปเพื่อที่จะช่วยเจ้าหญิงนะครับผม นะฮะ ก็น่าจะน่าจะน่าจะต้องพาเจ้าหญิงไปดาวสาธารณรัฐนะครับ เพื่อที่จะไปแจ้งข่าวว่าไอ้พวกเฮียนี่แม่งแม่งคิดจะทำไม่คิดจะไม่คิดจะก่อสงครามนะประมาณนั้นปะ อ่า อ๋อโอเค เราต้อง โอเคเราเล่นเป็นจาจาบิงนะครับไปเลย ฮึบ อ๋อต้องใช้จาจาบิงแฮกเหรออ๋อยี่เป็นออดิชั่นเออออดิชั่นออดิชั่น เออ easy ฮะ easy แปลว่าง่ายมากแบบ double easy แปลว่าโคตรง่ายครับผม
Going to planet Core?
ฮะ
Here's a Yusabongo.
แค่นี้เองเหรอ
Ever you're ready to get it crunching.
อ่าไปครับผมเล่นเป็นไข่กอนจีนเหมือนเดิมครับ อ๋อโอ้ได้ขี่ยานด้วยฮะ อ่าสตาร์ทไหม จะเฮียจะจบคลิปหรือพอแค่นี้วะไปต่อดีครับ อ่าต่อดีครับ โอเคครับผม มันต้องต่อครับไม่ได้ครับนี่โอเคเขาไม่ช่วยเราอยู่แล้วเขาให้ยานเรามาเหรอวะ ไปครับ ชิบหายแล้ว ปลาดุกยักษ์ ไม่โหไม่จะมาเล่นเราฮะ อันนี้มันปลากระโห้เลยเฮ้ยนี่ปลากระโห้ อืมตาแดงฮะ อืมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรสิข้าอย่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 าเพิ่งกลัวเพราะข้ายังไม่กลัวเลย อ่า เอาแล้วครับถ้ามีให้เล่นแบบนี้ชิบหายละ
Don't worry,
เอ่อ
the Force will guide us.
กดแซด อาร์ เพื่อยิงใช่ไหม
Oh, no, no, no.
โอ้ย
Quick, shoot!
โอ้นี่ไงฮึบฮึบหลบได้ตัวหลบได้ หลบได้เว้ยตัวหลบได้หลบได้ ยิง
We need this creature out of the way.
หลบ แบบดิจิตอล
Shoot it, Obi-Wan!
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวของ ของโอเค <laughs> ไม่ได้ หลบแบบดิจิตอลอีกแล้วอ่า เออหลบแบบดิจิตอล อืมหลบแบบดิจิตอลค้าง มีกระตุกนิดหน่อยถึงปานกลาง อ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าว
There's always a bigger fish.
พี่ พี่กระโดดงาบไปแล้วใช่ไหม อ้าวเมื่อกี้อดของอ่ะ โถไม่เป็นไรครับ เหี้ยแล้วมันจะมาเล่นเราวะเนี่ย ไม่มั้ง โอเค ฮึบหลบหลบเออหลบเลยหลบหลีกแล้วโอ้ย
We're losing power.
เฮ้ย
Stay calm.
โอ้ย ตัวยังใหญ่ชิบหาย
We're not in trouble yet.
You're nonsense! Why do you thinking we's in trouble?
เออฮะ อ้าวชิบหายครับแหล่งพลังงานอ้าวไฟดับชิบหายแล้ว
Power's back.
อืมดีเสือปลาจระเข้เดี๋ยวโอ้ยไม่เหมือน
Full speed ahead.
ไม่เหมือนจระเข้ใช่ไหม
Missa told you the planet core was not coming.
หนีอีกแล้วครับท่านหนีดิครับ
Your constant optimism is really encouraging, Jar Jar.
ยิง ยิง ยิงยิงยิงเฮ้ยของไม่ได้ตู้อยากได้ของ
It's toying with us. Yes, but we should still be able to harm it.
เออหลบ เออหลบหลบแบบพี่โต้ของตู้ของอยากได้ของเออหลบอืมหลบแบบพี่โต้ฮ่าพี่เรียนมาเออเคยดูไหม The Matrix อะฮะเคยดูเปล่าฮะหลบอีกแล้วครับท่านเฮ้ยของของอยากได้ของเออเออเรียบร้อยครับผมอ่าโอเคได้บล็อกสองอันนะครับ
I see our friend is hungry again.
เฮ้ยของอีกแล้วเฮ้ยของได้ปะเออโอเคครับผมมาโผล่ตรงปราสาทฮะเออปราสาทหรือพระราชวังวะน่าจะใช่นะ
We must find the Queen.
ครับ อ่าโอ้ไม่ทันแล้วฮะเจ้าหญิงนามูเจ้าหญิงนามูโดนจับแล้วฮะ
Victory!
วิตอรี่เล่นอาร์วีเยอะเกินนี่ใช่ไหมเอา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 เยอะขาพังฮะไอ้เก้าอี้เดินก็ได้จะนั่งเก้าอี้ทำไมหุบปากเออโอเคฮะสรุปผลใช่ไหมโอ้อันล็อกนู่นนี่นั่นนะผมโอ้ยแม่งไม่ไม่หมดว่ะขาดอีกเยอะเลยเนี่ยโอ้โหยังเก็บไม่หมดนะครับเกมปลดล็อกชาจาบริงนะครับกดปุ่มลบนะครับอ๋อจะสอนเกี่ยวกับการอัปเกรดนู่นนี่นั่นนะครับผมอ๋อนี่คืออ๋อเหมือนจะเป็นการอะไรสักอย่างอะ L อะโอเคลองอัพไปก่อนนะครับโอเคนะครับประมาณนี้โอ้โหใช้อ๋อไอ้บล็อกมันมันเลือกได้เหรอว่าจะใช้บล็อกหรือใช้เงินเหรอประมาณนั้นปะโอเคไม่เป็นไรครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมค่อยมาอัพแล้วกันนะครับประมาณนั้นอืมโอเคฮึบอ๋อเฮ้ยอะไรอะเก็บตรงนี้อ๋อโอเคอ๋อรู้สึกเหมือนไอ้นี่มันจะเป็นการเริ่ม chapter ต่อไปนะครับคุณจะเหนอคุณเหนอเออเอาเป็นว่าเราแค่เรา part นี้เนี่ย part แรกเนี่ยเราพอก่อนแค่นี้ก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยว part หน้าค่อยมาต่อกันนะฮะสำหรับเกม เลโก้ Star Wars Skywalker Saga นะฮะ The Skywalker Saga นะ ประมาณนั้นนะ เออ โอเค part นี้ไม่ค่อยเล่นเป็นโอบิวันเลยนะ เพราะว่า <laughs> เราต้องเล่นไคกอนจินเยอะๆนะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวไคกอนจินเขาจะไม่ได้เล่นแล้วนะ <laughs> เออ เหมือน spoil Star Wars โอเคฮะ ไปละ ถ้าเรามีความกล้า เราก็จะเปลี่ยนอนาคตได้นะครับ ขอให้พลังสถิตอยู่กับเจ้า ไปละ bye ครับผม bye ละ
Oh, that's all right.